โอเคนะครับขอสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่ผมในรายการ Lazer Gamer เกมที่ชมตอนนี้นั่นคือ Minecraft อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอ้ยไม่ใช่อยู่ใน map ที่ชื่อว่า UNIQUEIMPACT นะครับผมอ่าที่นี้นะครับผม ใช่ไหมครับเริ่มมาเลย หนึ่ง first step ไป เพราะว่าเราเล่นเพื่อ นำสถิติ ประมาณนั้นนะครับ ผมจะเล่นให้เร็ว ผมจะทำไม่ให้ตัวเองตายเกินห้าสิบครั้งครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีทาง ไม่ฉันทำไม่มีไม่มีใครสามารถทำผมตายนะกระโดด มันนี่ก็มันมีการออมให้เหมือนกันนะครับผม มันแบบมันรู้สึกน่าเบื่อ เหี้ย จะยิงความ ฮึบ ออกไปตอนนั้นมันดูสนุกของผมดี มันไม่ใช่แบบพาเขาเว้ยดูก็รู้เนี่ย โอ้โกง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  เฮ้ยเฮ้ยหลอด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  เฮ้ยบอกแล้วว่าห้าสิบก็คือห้าสิบห้าสิบก็คือห้าสิบ ห้าสิบก็คือห้าสิบ แล้วก็เวลาผมจะทำให้ น้าเขานะครับมา เอ้ย เอ้ย มันมีเวลาแล้วก็มีการตาย แล้วจะเป็นหนึ่งนาทีแล้ว เออแคมป์เพื่อดู อันนี้เขาวงกตนะครับ ชึบชึบชึบอันนี้อันนี้อันนั้นอันนั้น โอเคเข้าใจละ เข้าใจง่ายมากกู ทำเหมือนเล่นมาก่อน ทำเหมือนเล่นมาก่อนเลยกู นี่ไม่ดูใครเล่นมาก่อนนะครับบอกไว้ก่อน แต่เห็นเขาเขาแค่ก็เลยเล่นกันบ้างแบบนี้ ทางไหนวะทางนี้เปล่า เอ้ย เย่ เสร็จมาครับ ครบเหรอ ใช่ไหมโอเค กดเลยกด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 ทองกดทอง กี่บล็อกวะ อ่าน่าเสียดายจริง อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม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 โอเค อย่า มันมีกี่แมปวะ ไม่ได้ศึกษามาด้วย น่าเป็นการไต่กำแพง ไต่บันไดอ้าว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะบีหนึ่ง ทำอย่างนี้สิ เอ้ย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  กระโดดแล้วเรากระโดดแล้วนะนายเรากระโดดแล้ว แต่ตอนกระโดดแล้วมันติดบันไดมั้ง นี่เราต้องกระโดดกระโดดไปเลยแล้วก็ เดินไปเลยกระโดดเลยเออกระโดดเลยนี่กระโดดเลย โดดบัตทอนห้ามโดนน้ำ สินะ ห้ามห้ามโดนน้ำหรอกระโดดได้นี่เออนะ แปลกจัง ก็ยังโดนได้นี่ ไปเลยไปเลยไปเลยตาตาตาไอ้จุดจุดจุดเบรกเบรกเบรก โคมโคมบอกเลยโคม โคมไม่เป็นโคมโคมแน่โคม เอ้ยเอ้ยทุบเลยทุบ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  เจ๋ง ง่ายจัง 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 ไม่ต้องอ่านแล้ววิ่งอย่างเดียวครับ เวลา เดี๋ยวเสียนาฬิกาหมดเสียนาฬิกา โอ้มีน้ำด้วยโอ้ ตอนกระโดดรีบเดินโดดเลยเลยกู กูที่เราจะมีสลามอยู่ด้านล่าง ต้องแม่นด้วยต้องแม่นเว้ยโอ้โห ถ้ากูเล่นมาก่อนวันนี้กูลงไปนานแล้วตรงนี้ต้องแอบเล่นไม่ใช่ละ <coughs> เอ้ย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 แป๊บเดียวก็จอกอ่ะ ง่าย ง่ายเหลือเกิน รู้แล้ว รู้หน้าที่ตัวเองแล้วง่าย เฮ้ยนี่เล่นอะไรอยู่เนี่ย You can press this this level on อ๋อ ให้เราต่อไปอย่างนี้เหรอ ถึงยัง ถึงแล้ว เอออย่างนี้สิ Imagine the fool แปลว่าอะไรวะ ลาลาลาอุบา เอ้ยออกไปมึงออกไปมึงออกไปกูมีแอคกูมีแอคกูมีแอคกูมีอ๋อถ้าเราเหยียบเรื่อยๆมันจะมาเรื่อยๆกระโดดตบสุดยอด สุดยอดจริง If you speed เนี่ยนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง N U B จะได้จัมบูทจัมบูทจัมบูท speed รวมกับ jump boost กลายเป็นโกโก้ครันช์คนละอัน เฮ้ย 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 ห้านาทีแล้วที่เล่นมา ไอสถิติคนเก่าเล่นได้เท่าไหร่วะสิบแปดหรือแปด เอาอย่าแปดนาทีแล้วกัน ถ้างั้นเราแพ้มาแล้วล่ะ ถ้ามาทำอย่างนั้นเราแพ้มาแล้วล่ะจริง แปดนาทีจบก็โหดเกิน เออ jump in for the hall สี่ button ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงทำไมมาโทษเดียวนี่ เนี่ยอ๋อ มันมีทุกด้านมั้ง เมาแล้วกู ดันบดันน้องตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน เฮ้ย เฮ้ย ไหน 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 อาริชิเตรือ ใครอยากให้ผมเล่นแบบกระโดดไหนก็ คอมเมนต์มาด้านล่างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่มีคอมเมนต์กู เลือกเอง จบ ถ้าได้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ว่าเพื่อเป็นการไอ้นี่เราปรับเป็นวันอันนี้ปกติดีกว่า จริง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  โอเคมันจะได้สมจริงมานิดนึง กดแม่งอ้า แหลก ไม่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 เจ็ดนาทีแล้วเจ็ดนาทีแล้ว เอ้ยมันหายไปมันหายไป กูวิ่งก่อนละเอ้ยมันหายไป ไปไหนวะ กูโดนผีหลอกไปเลย กูถ่ายคลิปวะเออถ่ายถ่ายถ่าย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยระเบิดระเบิดวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอ้คนหล่อ ที เอ็น ที อันนี้ทำผมไม่ได้ครับ อ่ะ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 สวัสดีพ่อหนุ่มตุดเนียนไปนะจ๊ะเฮ้ย ทำไมตอนกูตายก็ต้องเกิดที่ผ้าด้วยวะ แบกจังแบกจังอ้าวโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อ่า double jump double jump เฮ้ยห้ามห้ามตายเกินห้าสิบ นะครับผม มาทำ challenge กับตัวเอง โอ้ย นี่กูกระโดดอย่างอื่นเป็นอะแต่กระโดดนี้ไม่เป็นอะคิดดิครับ เฮ้ย ไอเชือกเนี่ยผมเกลียด เกลียดเชือก ไอเชือก เชือก เฮ้ยเฮ้ยเอากระโดดแล้ว เฮ้ยแคน กดรัวๆเลยเมื่อกี้นี้ ทำไมวะไอเชือกมันมีอะไรกับกูปะ ไอเชือกมีอะไรแค้นอะไรกูเปล่าบอกกูมา เอ้ย ไม่กูจะไม่ลืมครั้งที่สอง จำไม่ได้ไอสปีด อ่านป้าย อ่าคลิกเอส โนบ ได้ ด่ากูใช่ไหมด่ากูใช่ไหมอ่ะ ให้ตามนี้ไปจริงๆด้วยโอเค เยี่ยม เอ้ย เอ้ย เอ้ยตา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  ตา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  สีแดงกูรู้กูจำมึงได้ไอ้อะไรทั้งหมด ธนู ธนูมาด้วยแหละ ยิงแม่งเลย ไกลจัง ลงมานิดนึง ลงมาขึ้นมาอีก ลงไปนิดนึง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ This case อัน อันอันอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เรียนมาก่อนนะ ไอเราคิดมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น button button เออแต่เป็นที่เหยียบ ง่ายจริงๆแบบนี้ ทำเหมือนเล่นมาก่อนแล้วว่ากูเนี่ย เยอะเฮีย use redstone เอ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหมาเราต้องต่อต้าน ต่อต้านต่อต้านมา ต่อต้านต่อต้าน เล็มเอ้ยเล็ม เนี่ยห้ามกดชิปนะถ้ากดชิปแล้วมันเราจะโดนดึงขา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องสู้เว้ยเออนั่นละ ชุดเกาะชุดเกาะอะไรเอ้ย ได้เวลาสู้แล้วหนุ่มๆ เฮ้ยอะไร button อ่ะโอ้ยได้ไหม เอา ไอเราคิดว่ามันจะ warp โอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับกูเด็กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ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 ้ยเหี้ยเกรด อ้าวของหายหมดเลย ที่หาย ไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วละ อืมอ้าว เออรีบตายมันเป็นอยู่ในแผนอยู่ในแผน อืม ขึ้นไป ตรงนี้อะไรอ๋อเราขึ้นไปตรงนี้นะ อ๋ออย่างนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเออแล้วนะ ระบบ redstone ทำให้ประตูเปิดเหรอ ฮะ แดง นี่เหรอ ยังไง ต้องทำยังไง อ่าอย่างนี้เหรอ เปิดนี้ อ้าว อ่า เอาสัก สองบล็อก อ่าสองบล็อก กูว่าละกูต้องมาเสียเวลาตรงนี้แน่นอนเพราะมันตายเนี่ยเยอะชิบหายเลย เอ้า ไอ้โอ้โหดูริปเปอร์บอกกูหายอ่ะ เออต้องอย่างนี้ดิ คืออะไรนะจำใช่ไหมเออ กระโดดครับ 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 Free checkpoint or you have to analyzing I don't see you Airport sprint jump space bar แล้วก็ W สินะ space bar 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 space โอ้ยอ๋อเราเดินปกติไม่ได้พยา ทั้งหมดตัวนี้คือ อ๋อทำไมมันกลับมา space bar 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 โอ้ย คือชินอะเวลาเล่น ที เอ็น ที Run อะเออมันชินเว้ย อืม ต่างนี่แหละเชื่อผม เฮ้ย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  โอ้ อะไรวะ อะไรวะกูมาถึงกูก็อูน ให้เรากระโดดเหรอไม่เอาเราจะกระโดดเราจะไม่เลี้ยวเด็ดขาด ครับเยี่ยม gosh gosh god อ้าว เฮ้ยยากเนี่ยไม่ง่ายๆนะไม่ใช่ง่ายๆนะ ชอบกดให้พลาดแล้วตอนตายนะกู เฮ้ย ฮึบเฮ้ย อืม มันได้เท่าไหร่กันนะ โอ้ย อือถ้ากูแอบไปเล่นนะก็ อาจจะเก่ง นี่ไม่ได้แอบไปเล่นไง โด โดเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด เห็นไหมมันมีช่างกระโดดอืมเอ้ยแหวกแนวแหวกแนว นี่คือกระโดดแล้วก็มีซิกแซกซิกแซกซิกแซกเห็นไหมเห็นไหม กระโดดก่อน กระโดดอีก ลงไปลงไปลงไปเอ้า มีชั้นกล้วยเลย นี่ไงกระโดดกระโดดชั้น จากนั้นหยุดหยุดเลย จากตรงนี้ ไกลไปมันเร็วไปดิไม่ได้ไกลไป มันเร็วเกิน อืม เอาสัก เราจะเราจะทะลุไปเลยไหมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาเสียงเกินไป เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย คนกดกด เอฟ หนึ่ง เพื่อความ ชัดโอ้ ท่านผู้ชมต้องเห็นนะ โอ้ยแต่ผมเห็นนะเนี่ย คิดว่า YouTube ไม่น่าเห็น คิดอย่างนั้นน่ะ ไอเราไอเราคิดอย่างนั้นน่ะ ไม่เอาอ่ะเออพอ โอเคครับทีนี้ก็เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วนะ เราจะสนใจเวลาอย่างเดียวเว้ย มอทอน นั่นสลามใช่ไหมเออมรกต ไอ้สลามสิเอ้ยมรกตมรกต จะจบแล้วจะจบแล้ว อ๋อเนี่ยมาท่อนมาท่อน กระโดดลงไปกระโดดลงไปกระโดด ชนะ เวลาหยุด ตอนนี้ฉันไปสิบหกนาที สี่วิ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  โอเคนะครับตัดครับผม ครับผม ตอนนี้เราคนเริ่มเกมวันนี้ใช่ไหมล่ะ ดูมันทำดิ โคตรโกงอ่ะสิบสามนาทีห้าสิบสองวิดูเราทำสิ สิบหกนาทีสี่วิเออก็เป็นว่าเราไม่สามารถชนะคนสร้างได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไว้มาเล่นแบบอื่นกันต่อบ๊ายบายเจอกันครับผม